น้องแอบิเกลรับบทเป็นแม่ค้าท่านหนึ่ง แฟนๆแห่เอ็นดูสนั่นโซเชียล ยิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูแถมยังฉายแววความสวยตั้งแต่เด็กอีกด้วยสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ชมพู่อารยา กับคุณพ่อน็อตวิสรุตนับวันยิ่งออร่าพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย เชื่อว่าในอนาคตต้องฮอตมากๆอย่างแน่นอนเลย ถ้าได้เข้าวงการบันเทิง นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าวงการบันเทิงก็ฮอตมาก มีแฟนคลับติดตามเพียบ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่ชมพู่ เธอก็ได้ออกมาเผยภาพลูกสาวน้องแอบิเกล กับการรับบทเป็นแม่ค้าท่านหนึ่ง เรียกว่าลีลาการทอดไข่ดาวไม่ธรรมดาจริงๆ inner เอยสีหน้าแววตาเอยผู้จัดละครต้องเรียกตัวแล้ว พร้อมระบุแคปชั่นว่า Breakfast is ready ท่ามกลางแฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเอ็นดูน้องแอบิเกลเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาตกหลุมรักกันไม่ไหวแล้วค่ะ ทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปซะหมดเลย